ใครๆก็ไม่อยากตาย จึงต่างพยายามหาวิธีการที่จะทำให้มีอายุยืนยาวนานให้ได้มากที่สุด มียาดีหมอดีที่ไหน ตามไปหาหมด ถ้าใครมีวิธีการที่ทำให้ไม่ต้องตายได้ คงรวยน่าดู เพราะนั่นเป็นยอดปรารถนาของทุกคน ในอดีตมีจารึกไว้ในลานทองซึ่งบรรจุอยู่ในพระอบทองของพระเจ้าพรหมทัต นครพาราณสีว่า ถ้าใครได้กินเนื้อนกยูงทองที่อยู่ที่ภูเขาทันทกะอิรัน ในป่าหิมพานต์แล้ว จะไม่ตาย จะมีชีวิตอมตะ พระราชาส่งนายพรานมือดีไปจับนกยูงทองที่ว่านี้ แต่ทำยังไงยังไงก็จับไม่ได้ เพราะบ่วงที่ดักนกยูงทองนั้นไม่รัด นกยูงแคล้วคลาดไปได้ทุกที ทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้ต่อมายาวนานถึงหกราชวงศ์ คือ พระราชาสวรรคตไปแล้วหกองค์แล้วก็ยังจับนกยูงทองตัวนี้ไม่ได้ นายพรานของพระราชาองค์ที่เจ็ด ไปเฝ้าดูจึงรู้ว่าที่นกยูงทองไม่ติดบ่วงนั้นเพราะ สาธยายมนต์คือสวดมนต์ สวดมนต์ก่อนออกไปหากิน และสวดมนต์ก่อนกลับเข้ารังนอนทุกวัน เรามาดูมนต์ที่ทำให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆหรือพระปริตรบทนี้กันสั้นๆไม่ยาว เผื่อจะได้ ไม่ตาย มีอายุยืนเหมือนนกยูงทองตัวนี้บ้าง ขึ้นต้นด้วยอุเทตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโส ตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุทิวสัง เมื่อออกจากรังก่อนไปหาอาหาร นกยูงทองจะบินไปจับบนยอดภูเขาจ้องมองดวงอาทิตย์ขึ้น เหมือนนึกดวงอาทิตย์ กลมๆสว่างๆไว้ในตัว แล้วกล่าวว่า พระอาทิตย์ เป็นพระราชาองค์เดียว ผู้เป็นดวงตาของจักรวาล มีสีงามดั่งทอง ส่องปฐพีให้สว่างไปทั่ว กำลังอุทัยขึ้นมา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ท่านจงคุ้มครองให้ข้าพเจ้าอยู่เป็นสุขตลอดวันนี้ นอบน้อมดวงอาทิตย์ ทำยังไง คือน้อมดวงอาทิตย์มาไว้ในตัว ไว้ที่กลางกาย หรือนึกดวงอาทิตย์กลมๆสว่างๆเป็นนิมิต เพื่อทำให้ใจหยุดใจนิ่งเป็นสมาธินั่นเอง เมื่อใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิดีแล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้ปลอดภัยและมีความสุขตลอดทั้งวัน ขอแค่วันเดียวนะทำทีละวัน เมื่อใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิโดยใช้ดวงอาทิตย์เป็นนิมิตแล้วจึงทำบทต่อไป เยพรามนาเวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุ นมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา เมื่อใจเป็นสมาธิดีแล้วจึงนอบน้อมคือนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ นึกถึงปัญญาเครื่องตรัสรู้และความหลุดพ้นของพระพุทธเจ้า ที่ไม่ต้องตาย มีความสุขเป็นอมตะในพระนิพพาน นอบน้อมพระพุทธเจ้าทำยังไง จำได้ใช่ไหม ทำใจหยุดใจนิ่งที่กลางกาย จะนึกถึงพระพุทธรูปแก้วใสๆสว่างๆแทนพระองค์ก็ได้ และจึงตั้งจิตอธิษฐานในกลางความหยุดนิ่งนั้น ขอให้พระพุทธเจ้า ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยและมีความสุขตลอดวัน นกยูงทองทำอย่างนี้แล้วจึงออกไปหากินทุกวัน ไม่เคยขาดเลย เหมือนพระเรา ต้องสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิเป็นกิจวัตรเริ่มต้นของวันเหมือนกัน พอถึงตอนเย็น ก่อนกลับเข้ารัง ก็บินไปยืนมองดูพระอาทิตย์บนยอดเขาเหมือนตอนเช้าแต่ดูพระอาทิตย์ตก นึกพระอาทิตย์เป็นนิมิต น้อมพระอาทิตย์ไว้ในตัว นอบน้อมพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้กลางกาย แล้วอธิษฐานจิตขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองตลอดทั้งคืน เหมือนพระเรา สวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิอธิษฐานจิตเป็นกิจวัตรสุดท้ายของวัน เหมือนกัน นอบน้อมทั้งตอนเช้านอบน้อมทั้งตอนเย็น นกยูงทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันทำทุกวันทุกคืน จึงมีชีวิตอยู่ยาวนานมาแม้พระราชาทั้งหกพระองค์สวรรคตไปแล้วนกยูงทองก็ยังไม่ตาย ในพรานที่พระราชาสั่งให้ไปจับนกยูงทองมาให้ได้ล้วนตายอยู่ในป่าหิมพานต์ทั้งนั้น ไม่มีพรานคนไหนเลยจับได้ ถ้าใครอยากมีอายุยืน ลองทำแบบนกยูงทองดูบ้างก็ได้ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น น้อมพระพุทธเจ้าไว้ในตัว ให้ใจหยุดใจนิ่งเป็นสมาธิ และอธิษฐานจิตขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองทุกวันทุกคืน จริงๆแล้วนะ ถ้าทำอย่างนั้นได้ ทำให้ใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิจนถึงที่สุดแล้ว หมายถึงว่าหยุดนิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะเป็นยาอมตะ คือทำให้ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตายอีก มีความสุขเป็นอมตะ มีชีวิตเป็นอมตะ ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือการเข้าถึงพระนิพพาน เหมือนพระพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าที่มีชีวิตอมตะไปแล้วนับจำนวนไม่ถ้วน มากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก ใครอยากได้ยาอมตะ ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน อยู่ในตัวเรา ในตัวเราทุกคนนี่แหละ อยู่กลางกาย แค่ทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายเท่านั้นเอง ส่วนจะทำได้มากได้น้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามและความต่อเนื่องของแต่ละคน ในพรานของพระราชาองค์ที่เจ็ด เมื่อรู้ความจริงว่านกยูงทำยังไง จึงไม่ติดบ่วง จึงไปเอานกยูงตัวเมียมาล่อ ก่อนที่นกยูงทองจะไปทำความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าบนยอดเขาตอนพระอาทิตย์ขึ้น นกยูงทองพอได้ยินเสียงนกยูงตัวเมียร้องเท่านั้นเอง <laughs> กามกำเริบ ลืมทำอย่างทุกวัน บินไปหานกยูงตัวเมีย ติดบ่วงของนายพราน ถูกนำตัวไปให้พระราชา